ไปห่างหนูไปน้อง จันอะไรห่าง จันเก่านี่ละ กงเหล็กจันเหล็ก มีอยู่สามหลัง อยู่สามอัน สามหลัง นี่แล้วก็นี่นะครับ บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป เอาเนี้ยเอาอันนี้ละเป็นเนื้อล่อ ไปตัดอ้อยไปก็เลยไปพ่อคุยกันพอดี คุยนึง อ้อยกัดอ้อยเมื่อคืนนี้ก็มี ฮอดกัดยามเว้นก็มี แต่กับว่าหลายตัวหรอกคิดว่า คิดว่าคือสิบ่หลายตัว เอาจันตัวนี้ละไปห่าง อันกลับกลับเฮ็ดไว้ก็ ยางมันขาด ยางมันขาดก็เลยไม่ได้ซ่อม กระทันหันครับ เลยเอาจันห่างหนูซิงอยู่บ้านนี่เราไป ไปห่าง <laughs> นี่นี่ เอาบะหมี่ เป็นเหยื่อมัน ครับ อันนี้ก็จันไปถึงมันโอ้สปริงงานแล้ว โอ้สปริงขวางแล้วโอ้ตาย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 ยังไงเนี่ย ยังไงมันคือฝืดฝืดวะ เออ ฝืดวะ เออใช้ได้ โอ้ยจอดไว้โดนลายใบไม้ใบไผ่เต็ม ไม่ค่อยจะใส่งานไหล เอาเอาบะหมี่ละโอ้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเนื้อล่อ ครับนายพรานจำเป็นครับ <laughs> บ่เป็นของแท้ บ่กล้าเอิ้นเจ้าของว่าพรานดอกบ่เก่งปานใด อืมพอจะหากินได้ ซื่อ บ่กล้าเอิ้นเจ้าของว่าเป็นนายพรานหรอกครับ พอกำกานี่นะ <laughs> พอจะหากินได้ <laughs> แต่เก่งบ่เก่งนะครับ เอออันนี้เหงื่อเหงื่อเก่า อันนี้เหงื่อเก่า อันห่างหนูในบ้านเมื่อคืนนี้ เอาครับนี่ อืม นะครับ คันแม่นมีเวลาก็สิไปก้นเอาอีปูพุ่นล่ะ คือเฮ็ด เข้าดีอยู่กับอีปูก็ได้ โอ้นี่มันเกาะอยู่เนาะ น่าจะอยู่ เสียบเข้าไปนี่เลย เข้าบ่ล่ะ คันบ่แน่นมันหลุดกลางทางก็หลุดกลางคันก็ บ่ลั่นเนื้อก็ได้ อ่ะโอเค เอาละครับพี่น้องเรียบร้อย อันนี้ไว้ทะลวกกิน ไปครับ ไป นี่นะครับเป้าหมาย โอ้โอ้ยสองลำนี่โอ้ลงมาเลย โอ้เลยวะ ถึงแล้วครับเป้าหมาย เดี๋ยวผมจะ ชี้จุดระเบิดนะครับเนาะ นี่แหละอยู่ป่าอ้อยวันนี้แหละนี่ บริเวณที่เห็นนี่ครับนี่ เดี๋ยว กลับกล้องก่อนเนาะให้เบิ้งคุยกัน ไปเบิ้งกันเลยครับ นี่ นี่ เอาคุยกันสิ เป็นหูครับ นี่นะครับ หลังแรกเราเลาะนี้ละก่อน เอาละ หลอดมาตรงนี้ครับ ก็ตัดอ้อยออกแล้วมันโล่ง เออ ครับ โอ้เข้าไปในป่าเขายากครับ เข้าไปในป่า ยากยากในการถ่ายทำว่ามีคนถ่ายให้ครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้ห่างสามหลัง มอๆกันนี่ละ วันนี้ก็ กลับละมื้ออื่นเช้าเขารุ่นกันครับ สวัสดีเช้ามือไหมครับ วันนี้ก็ พยายามกลับที่ห่างไว้เมื่อวานนี่ครับ ไปรุ่นกัน เป็นยังไง ห่างไว้ในป่าอ้อยครับ อย่างน้อยก็หอดหมองแล้ว โอ้ ผิดหวังแล้วครับมื้อนี้ กลับสามหลังบ่ลั่นจากหลัง บ่เข้ากลับ แต่ว่ากัดอ้อยเต็มหนึ่ง บ่ยอมไปเข้าไปกินเงี้ยนี่กลับ เดี๋ยวมื้อแลงแก้มือไหมครับ ธรรมดานะครับหากิน มือหมานมือบ่หมาน มื้อนี้ถือว่าบ่หมานมื้อนี้เป็นวันพระอีกต่างหาก ครับ ก็บ่ได้เกี่ยวกันหรอกว่า ทางคนก็หมานมือวันพระ เอาเจ้าของเราบ่หมานแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อแลงแก้มือครับ